เอาแล้วผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ Iron คอท วันนี้เราอยู่ในเกม World conqueror สี่ นะครับ Mod kaiserriech ประเทศไทยครับผมนะ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าพี่ครับประเทศไทยใน kaiserriech เนี่ย เอ่อ มาเล่นยากจังครับ ขอแนวทางหน่อยครับพี่ ก็จะเห็นได้ว่านะครับศัตรูเนี่ยล้อมเราอยู่ทุกที่ทุกทางนะครับ ทางตะวันออกก็เป็นเยอรมัน ตะวันตกพม่า ทางใต้ก็เยอรมันอีก ทางเหนือก็จีน เราจะทำยังไงนะครับ ก็ประวัติศาสตร์นะครับ มีไว้เพื่อเรียนรู้นะครับ เรียนรู้อดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตครับผม ก็ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เราก็เคยโดนล้อมใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนพาเราฝ่าวงล้อมนะครับ พระเจ้าตากนั่นเองครับผมนะ เพราะฉะนั้น ตำนานฝ่าวงล้อมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ผมลูกพระเจ้าตากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตำนานแห่งการฝ่าวงล้อมครับ กลับมาอีกครั้ง โอเค เอ่อ เวลาฝ่าวงล้อมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ อ่า พันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุดของเราคืออินเดียนะครับ อินเดียกับทิเบต เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปตั้งมั่นที่พม่าก่อนนะครับ แล้วก็รอให้เยอรมันมันโจมตีแล้วผมก็โจมตีโต้กลับมันอีกครั้งนะครับ อ่า นี่คือแผนนะครับ เส้นทางเดินทัพของเราอาจจะไม่เหมือนพระเจ้าตากเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์แบบพระเจ้าตากนะครับ ก็คือถอยก่อน ครับผม ถอยก่อน ถ้ามันยัง ถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีก็ถอยก่อนนะครับ เอาล่ะ โอเคครับ ผมกลัวไม่จะโดนล้อมากเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคครับผม ก็ถ้ายึดพม่าได้แล้วก็มาดูกันครับเอาแล้วผมตอนนี้พม่าก็ได้ล่มสลายที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเราก็ต้องถอยทัพต่อไปครับผม ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ไปตั้งมั่นให้ได้ก่อนนะครับ อ่า แล้วค่อยโจมตีโต้กลับ ไม่งั้นเราเนี่ยจะชิบหายซะเอง เพราะว่าพวกเยอรมันเนี่ยมันมีเยอะมาก มันไม่ใช่เยอะมากธรรมดาแบบโคตรเยอะนะครับ เยอะแบบโคตรเยอะแล้วตรงยูนนานก็มาตีเราอีก โอ้ แตกเลยนะ โอเค ก็หลังจากนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย เตั้งนะครับ ตั้งแนวป้องกันแล้วก็ จัดการกับกองทัพของเยอรมันให้หมดนะครับ โอเค ไป เอาแล้วผมตัดภาพมานะครับ ใน turn ที่อ่า ใน turn ที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการตีโต้กลับนิดหน่อยละ แต่ว่า พวกมันเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่ นะครับ มีอย่างเยอะเลย ผมก็ต้องอสู้ต่อไปนะครับ ในการ ใช้บั๊กนิดหน่อยนะ เออ ก็ถ้าเราสู้ตรงตัวไม่ได้ก็ต้องใช้บั๊กสู้อะ <laughs> เอาละแมนสไตล์ ผมแนะนำเลยนะครับ แมนสไตล์คนนี้เก่งมาก แล้วก็นะครับ หลังจากที่เราแหกวงล้อมมาได้สักพัก นะครับ ก็จะมีแบบว่า ศัตรูเนี่ยก็จะน้อยน้อยลงละ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็แบบว่าทำการจัดการกับศัตรูบนบกเนี่ยให้ได้มากที่สุดก่อน เพราะว่าทางเรือเนี่ยเราใช้เอ่อเครื่องบินทิ้งระเบิดแป๊บเดียวก็หายแล้วนะครับ อัปเดตสถานการณ์โลกก่อนหน่อยดีกว่านะครับ มิดเวย์นะครับ สมมติผมมิดเวย์ตรงนี้ แล้วก็เอ่อ แคนาดานะครับบุกญี่ปุ่น ตรงนี้ฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้สู้กันอย่างเดือดเลย ฝ่ายแปซิฟิกก็โดนถล่มครับ อังกฤษคอมมิวนิสต์ กำลังจะยกพลขึ้นบกครับ ฝรั่งเศสคอมมิวนิสต์ก็ใกล้จะแพ้ เอ่อในแอฟริกานะครับ แทบไม่มีคอมมิวนิสต์เลยนะเนี่ย เออ อันนี้แย่มากนะครับ เอาละส่วนเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสชนะ แต่ก็ต้องสู้นะครับ เอาละ ทีดิ โอเค เรียบร้อยฮะ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยสู้ต่อไปนะครับ จนสามารถ ยึดพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ โอเค <laughs> ในที่สุดครับ <sighs> เราก็ใช้แผนพระเจ้าตากนะครับ จนสามารถ ยึดกลับคืนมาได้จำนวนมากแล้วนะครับ กองทัพเยอรมันที่เราเห็นเป็นสิบ ยี่สิบนะครับ หายหมด ตอนนี้หายหมดแล้วครับ กองทัพเยอรมัน เยอรมันเริ่มอ่อนแอแล้ว แต่ว่าทางใต้มีแต่กองทัพเรือนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องจัดการก่อน แต่ตอนนี้นะครับ เรามีข้อดีแล้วก็คือ สยามของเราเนี่ยนะครับ สามารถ แผ่ขยายดินแดนไปได้ไกลละ เอาละ ตอนเราถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ สบายแล้วครับ หลังจากนั้นก็ตีเมืองอื่นรัวๆครับผม อ้าวแล้วผมตอนนี้ผมว่าเนี่ยผมสามารถพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า ผมเนี่ยสามารถเล่นประเทศไทย kaiserriech ให้มันรอดได้ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีขนาดกว้างใหญ่มาก เอ่อ what the fuck ฮะ อะไรวะเนี่ย แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เหลือเมืองแค่เมืองเดียวนะครับก็คือฮิโรชิมา ส่วน โอ้โห เละขนาดนี้เนี่ยมัน นี่มาอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยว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 นะ เฮ้ย เฮ้ย เขาคนนี้หน้าตาคุ้นๆหน่อยท่านผู้ชม เชื่อหน้าตาคุ้นมากเลย เอาล่ะตอนนี้ผมคงพิสูจน์ได้แล้วล่ะครับว่า สามารถเล่นประเทศไทยนะครับให้ชนะได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ